ถ้าหลั่งนอกเนี่ยเรามีโอกาสท้องกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าเขาหลั่งนอกสิเธอหลั่งนอกได้ยังไงอ่ะ
เออถ้าเขาหลั่งนอก
เขาหลั่งนอก
เรามีโอกาสท้องกี่เปอร์เซ็นต์
เราโอกาสท้องกี่เปอร์เซ็นต์หนูลองตอบหมอหน่อยซิว่ามีสิทธิ์ท้องไหมก่อนอันดับที่หนึ่ง
มีค่ะ
มีสิทธิ์ทีนี้ถ้าจะท้องมากหรือท้องน้อยมันขึ้นอยู่อะไรบ้าง
ที่ผู้ชายป่ะ
ขึ้นอยู่ผู้ชายหรือขึ้นอยู่ผู้หญิงหรือขึ้นอยู่ทั้งสองฝาก
น่าจะทั้งสอง
ทั้งสองใช่ไหมเรามานั่งมองนะครับลูกๆเรียนวิชาสรีรวิทยาแล้วใช่เปล่า ว่าผู้หญิง1 เดือนมีตกไข่1 วันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไข่ที่ตกเนี่ยมันอยู่ได้48 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปแจ็คพอตวันนั้นโอกาสท้องก็จะมากกว่าวันอื่นถูกต้องไหมมันขึ้นอยู่กับวันที่หลั่งนอกด้วย ถ้าหลั่งอีตรงวันไข่ตกก็อาจจะไม่รอดก็ได้ ทีนี้ ต่อไปถ้าหลั่งวันอื่นๆเนี่ย ตะกี้นี้เราบอกว่าผู้ชายเร็วหรือช้าเมื่อกี้ลูกคนแรกตอบ เร็วใช่ไหมแสดงว่าผู้ชายมันไม่อดทนใช่ไหมเพราะไอ้ตอนที่กำลังมีกิจกรรมกันแล้วบอกให้มันอดไว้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 เอาไปหลังข้างนอกมันทันไหม
ไม่ทัน
มันทันไหมเพราะฉะนั้นปัญหาของการหลั่งภายนอกนะลูกๆมันไม่ได้เป็นปัญหาที่หลั่งภายนอกแล้วท้องหรือไม่ท้องแต่ปัญหาก็คือผู้ชายเนี่ย มันมักจะเร็วทุกๆเรื่องยกเว้นเรื่องนี้มันชักแล้วช้ามันชักช้าเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับเป็นพวกช้าบางเรื่องเร็วบางเรื่องตะกี้ก็ถามเรื่องเร็วแล้วคราวนี้เรื่องช้า ส่วนใหญ่มันปล่อยไม่ค่อยทันเข้าใจนะนั่นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ในเมื่อเราอยู่ตรงนี้ค่ายบางระจันเขาต้องเอาวีรบุรุษบ้างสมัยก่อนเขามีสงครามกันใช่ไหม เวลาส่งสงครามมาเนี่ยมันต้องมีทัพหน้าทัพหลวงและทัพระวังหลังถูกต้องใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ก่อนที่ฝ่ายชายเขาจะหลั่งน้ำอสุจิที่เป็นทัพหลวงอ่ะ หนูว่ามันมีทัพหน้าหลุดมาบ้างไหม มีไหมเพราะฉะนั้นระหว่างที่มีกิจกรรมกันนะครับลูกๆ <coughs> ขณะที่ผู้ชาย ยังไม่ได้หลั่งทัพหลวงออกมา ทัพหน้ามันออกมาบ้างแล้วในขณะที่กำลังมีกิจกรรมกันนั้น แล้วผมถามก่อนเถอะปกติทัพหน้ามันเร็วไหม ทัพหน้ามันเร็วไหม
เร็ว เร็วค่ะ
ว่องไวไหม
ไว
โอกาสท้องเยอะไหม
เยอะค่ะ
ก็สรุปว่า เรื่องหลั่งภายนอกอย่าแม้แต่จะคิดเพราะมันอาจจะได้ลูกชื่อบังเอิญหรือวาสนาหรืออะไรหลงมาหรือลูกหลงหลงมานะการจะมีเพศสัมพันธ์ปลอดภัยที่สุดลูกๆให้ฝ่ายชายสวมถุงยางอนามัยจบเรื่องเลยแล้วถ้าเขาบอกว่าอุ้ยมันไม่ค่อยจะดีหนูเดี๋ยวนี้ถุงยางเขามีทั้งบางทั้งมียาชาทั้งมีอะไรต่ออะไรหมดอยู่แล้วใช่ไหมพยายามเราเป็นผู้หญิงเราต้องชักจูงเขาให้เขาใส่ถุงยางให้ได้ถ้าจะมีเพศสัมพันธ์โอเคไหม อย่าไปเชื่อมั่นหลังภายนอกเละทุกลายครับโอเค